การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต บนอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อมูลอยู่มากมาย รอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ข่าว และข้อมูลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข้อมูลให้ค้นหามากมายขนาดนี้ หากเราไม่รู้จักเทคนิค และวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรืออาจต้องใช้เวลานานในการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้น เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo หรือ Bing จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ค้นหา และอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วจึงจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น และนำมาจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูล เมื่อเราเข้าไปใช้บริการจากเว็บ Search Engine โดยพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Apple ที่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เช่น Apple และกดปุ่ม Search ก็จะแสดงผลการค้นหาว่าคำนั้นมีอยู่บนเว็บเพจหน้าใดบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มักจะพบรายการของเว็บเพจที่มีคำว่า Apple เป็นจำนวนมากมาย โดยอาจได้ข้อมูลทั้งที่เป็นชื่อของบริษัท คน สถานที่ รวมถึงผลไม้ ซึ่งเราคงไม่สามารถเลือกดูทั้งหมดจากรายการเหล่านั้นได้ จึงต้องระบุคำค้นเพิ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ให้เพิ่มคำว่า fruit อีกหนึ่งคำ เป็น Apple fruit ผลของการค้นหาก็จะได้เว็บเพจที่มีคำว่า fruit และคำว่า Apple ในเว็บเพจนั้นๆ ซึ่งจะพบว่าจำนวนเว็บเพจที่ค้นหาได้มีจำนวนลดลง ถ้าเราสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ชนิดหนึ่งที่มีคำว่า Fuji ก็อาจจะพิมพ์คำว่า Fuji เพิ่มลงอีกหนึ่งคำ เป็น Fuji Apple Fruit ซึ่งเว็บเพจที่ค้นหาจะต้องมีคำทั้ง 3 คำนี้ ข้อมูลที่ได้จึงน้อยลงมาก แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ให้ลองเปลี่ยนเป็นวลี โดยใช้เครื่องหมายคำพูดที่คำว่า Fuji Apple ก็จะพบว่าผลของการค้นหาแสดงให้เราเห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับฟูจิที่เป็นผลไม้สายพันธุ์หนึ่งของ Apple ตามที่ต้องการ หลักการที่สำคัญในการค้นหาข้อมูลให้ตรงกับที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องคิดก่อนว่าคำที่ต้องการค้นหานั้นเกี่ยวกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหา และหาความสัมพันธ์ของคำเหล่านั้น เช่น ถ้าต้องการหาข้อมูลของสถานที่ที่มีคำว่า กุหลาบ และใช้ค้นหาแค่เพียงคำว่ากุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบที่เป็นดอกไม้เป็นจำนวนมาก รวมอยู่กับข้อมูลเว็บเพจที่เป็นชื่อคน บริษัท และสถานที่ ให้ลองจำกัดผลการค้นหา โดยเติมเครื่องหมายลบ หน้าคำว่า ดอก ต่อจากคำว่า กุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลของเว็บเพจที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งจะช่วยให้เหลือผลการค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการง่ายขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถกรองข้อมูลการค้นหา เพื่อให้ได้ผลตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นด้วย การระบุขอบเขตของการค้นหาเพิ่มเติม ได้แก่ การกำหนดประเภทของเว็บไซต์ ชนิดของไฟล์ และการเฉพาะคำค้นที่ปรากฏในหัวเรื่องของเว็บไซต์ เป็นต้น ถ้าเรารู้ว่าเว็บไซต์ที่เราค้นหาเป็นเว็บไซต์ประเภทใด ให้พิมพ์คำว่า site colon และตามด้วยชื่อโดเมน หรือประเภทของเว็บไซต์นั้นๆ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่ากุหลาบ เฉพาะเว็บไซต์ของสถานศึกษาในประเทศไทย ให้พิมพ์คำว่า กุหลาบ site colon ac.th ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำว่ากุหลาบ อยู่ในหัวเรื่องของเว็บไซต์ ให้พิมพ์ intitle colon กุหลาบ หรือถ้าต้องการค้นหาข้อมูลโดยสนใจเฉพาะประเภทของไฟล์ เช่น ไฟล์เอกสารที่เป็น PDF หรือไฟล์ PPT ของโปรแกรม PowerPoint เราก็สามารถระบุชนิดของไฟล์ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ file type colon แล้วตามด้วยชนิดของไฟล์ เช่น file type colon PDF เว้นวรรคกุหลาบ หรือ file type colon PPT เว้นวรรคกุหลาบ เป็นต้น จะเห็นว่าการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแค่เรารู้คำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการค้นหา และเมื่อพบผลการค้นหาจำนวนมาก ก็อาศัยความสัมพันธ์ของคำและเทคนิคเพื่อกลั่นกรองผลการค้นหาให้แคบลง เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตของเราก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และแม่นยำอีกด้วย